เราบวชแล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมไหม บางคนเนี่ยบวชแล้วทำไมบางทีวัยรุ่นเนี่ยถึงบวชไม่นานคิดจะสึกเพราะเดี๋ยวนี้ถ้าอยู่วัดบ้านมันก็อยู่ไปวันๆจริงไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้สวดมนต์จริงไหมถ้าวัดบ้านทั่วไปเนี่ยเด็กมาบวช พระเนี่ยให้พ่อให้แม่ครบบวชอยู่ไปวันๆบางวัดก็ไม่นอกพรรษาเนี่ยไม่มีทำวัดสวดมนต์ใช่ไหม
ครับ
ก็อยู่ไปวันๆเช้าเอนเพลนอน เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมเล่นโทรศัพท์แล้วบางวัดเนี่ยยิ่งกว่านั้นอีกนะบางพระบางองค์ยิ่งกว่านั้นนะโทรให้พ่อแม่มาเอาจีวรไปซักเห็นไหมแม่ชีอาจจะเคยได้ยินเคยเห็นบางวัดเนี่ยให้พ่อแม่มาเอาจีวรไปซักให้ที่บ้านมึงมาบวชแล้วมึงยังเป็นภาระพ่อแม่อีกแทนที่จะซักเองใช่ไหม
ครับ
การมาบวชแปลว่าผู้ที่ออกจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว
ครับ
นะเรือนในที่นี้หมายได้สองอย่างหมายถึงเรือนที่เป็นเรือนที่บ้านแล้วก็เรือนร่างกาย
ครับ
นะบวชแล้วนี่ไม่เอาแล้วในร่างกายคือความงดงามความหล่อความสวย สองก็คือบวชแล้วคือเป็นผู้ออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเราต้องมาโปรดพ่อแม่สิเห็นไหมบวชแล้วมาให้พ่อแม่เอาผ้าไปซักมันก็กระไรอยู่
ครับ
แทนที่จะให้พ่อแม่เอาอาหารมาถวายหรือเราไปโปรดพ่อแม่ที่บ้านอันนั้นมันอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้เล่นโทรศัพท์9วันแล้วก็สึกนะจริงไหมบางที่เนี่ยบวช9วัน
7 วันก็มีครับ
แวบเดียวสึก ยังไม่ได้อะไรเลย นะโมยังไม่ได้3จบเลย
ให้พร
7 ตำนานยังไม่ได้ครบเลย
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยก็มันได้แค่อานิสงส์บวชแค่วันแรกอะไอ้วันที่2ไปจนถึงวันสึกน่ะไม่ได้อะไรเลยเผลอๆได้กรรมไปอีกว่างั้นน่ะจริงไหม
ครับ
แต่ถ้าบวชแล้วไปอยู่วัดที่มีครูบาอาจารย์ไปอยู่วัดที่เขาปฏิบัติที่มีครูบาอาจารย์พาทำงานพาปฏิบัติเนี่ยมันจะลืมเรื่องสึก บางคนเนี่ยอยากจะอยู่9วันก็เพิ่มแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมขออยู่อีกสักเป็น15วันแล้วกันเอาพอ15วันอยู่ไปขอสักเดือนนึงนะว่างั้นนะ
ครับ
อยู่ไปอยู่ไปขอสักพรรษานึงนะว่างั้นอันนี้มันไปอยู่กับครูบาอาจารย์ไง พอท่านพาภาวนาพาปฏิบัติธรรมหรือท่านพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นเงี้ยทำไมอย่างหลวงตาม้าน่ะวัดถ้ำเมืองนาไม่ชีสมบูรณ์ทำไมท่านถึงพาตุ๊ไปนู่นไปนี่เพราะมันจะลืมเรื่องสึก
ครับ
อย่างบางทีตุ๊อย่างเงี้ยอ้าวครูบาเอ็มจะสึกท่านก็สั่งให้ไปเที่ยวเลย อยากจะไปวัดไหนไปเลยไปเพื่ออะไรให้ลืมเรื่องสึก
ครับ
ให้ลืมเรื่องคิดจะสึกไงมันก็ลืมพอจะถึงวันสึกพระเอ็มลืมไปแล้วว่างั้นนะแต่ถ้าให้อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยมันก็จะคิดอยากจะสึก คิดอยากจะสึกอย่างเดียวมันก็ฟุ้งซ่าน
ครับ
ใช่ไหมงั้นการที่บวชแล้วมีประโยชน์ที่สุดคือพยายามไปบวชวัดที่มีครูบาอาจารย์ แล้วพยายามอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์
ครับ
นะอยู่บางทีเนี่ยโอ้พระลูกศิษย์จะสึกเนี่ย ท่านบอกว่าคุณอย่าสึกนะโอ้ถ้าแค่ท่านพูดอย่างเงี้ยเราจะสึกแล้วท่านห้ามนะก็อย่าไปสึกเถอะ บางทีสึกไปแล้วเราอาจจะมีอะไรก็ได้
ครับ
นะอย่างตอนผมอยู่วัดที่กรุงพระประแดงนะ หลวงปู่สมหวังเนี่ยแกรู้ว่าพระองค์หนึ่งในวัดผมจะสึกทั้งๆที่แกไม่รู้จักพระองค์นั้น
ครับ
เพราะพระองค์นั้นก็ไม่เคยมากราบแก แกเดินไปหาถึงกุฏิไปเคาะหน้าห้องเลยคุณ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 จะสึกพรุ่งนี้ใช่ไหม บอกว่าคุณอย่าสึกได้ไหมผมขอว่างั้นนะให้อยู่ต่ออีกสัก7
ครับ
วัน แล้วคุณจะสึกผมก็ไม่ว่าแต่อย่าเพิ่งสึกพรุ่งนี้พระเขาก็ไม่ได้เชื่ออะไร เขาก็สึก พอสึกปั๊บรุ่งขึ้นตำรวจมารวบเลยว่างั้นนะ
ครับ
ถ้าเชื่อท่านนะ อยู่อีกสัก7 วันก็จะไม่โดนอะไร ว่าเป็นเหตุเลยไหม
ครับ
แล้วคนก็เชื่อกันหมดเลยเพราะทุกคนบอกปู่รู้ได้ยังไงอ่ะดูแกนั่งรับแขกอยู่แล้วแกก็ลุกเดินจ้ำจ้ำจ้ำไปแล้วก็ไปบอกเคาะหน้ากุฏิบอกคุณคุณอย่าเพิ่งสึกว่างั้นนะ
ครับ
นี่เห็นไหมความเมตตาของครูบาอาจารย์แต่มันเป็นไปตามกฎของกรรมไม่มีอะไรฝืนกฎของกรรมไปได้ไหมครูบาอาจารย์เตือนขนาดนี้ยังสึกถ้าเป็นเราเนี่ยมาเคาะถึงหน้ากุฏิเนี่ยนะ
ครับ
เป็นเราเราก็ไม่สึกหรอก <laughs> ถ้าเป็นหลวงพี่จรัญหลวงพี่จรัญจะสึกไหมสมมติวันหนึ่งหลวงพี่คิดอยากจะสึกแล้วผมเคาะไปเดินไปบอกเงี้ยถึงหน้าห้องครูบาเอ็มอย่าสึกนะ
ครับ
อยู่อีกสักเดือนหนึ่งก่อนแล้วค่อยสึกอะไรเงี้ยนะ เหมือนตอนนั้นน่ะทิดฟอร์ดเห็นไหมแต่ ที่เขาจะสึกตอนไปโมลาดใช่ไหมแล้วจู่ๆสวดมนต์เสร็จแล้วเขาก็ทักบอกพระฟอร์ดอย่าเพิ่งสึกนะอยู่ก่อนว่างั้นน่ะ แล้วเขาก็แม่เขาก็ไปดูดวงพระ เขาก็ทักเหมือนกันว่าอย่าเพิ่งสึกเขาก็อยู่ต่อว่างั้นน่ะถ้าสึกตายไปแล้วป่านนั้นน่ะ
ครับ
เพราะดวงเขาขาดเนี่ย
อืม ครับ
ดีว่าเขายังเชื่อว่างั้นน่ะพอทักปั๊บแล้วเขาเชื่อว่างั้นน่ะ
ครับ